เคยไหมคะที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตทางด้านการเงินของคุณให้เห็นผลชัดเจน แต่คุณก็ยังทำไม่ได้ แต่คุณก็ยืนยันอยากจะได้ผลลัพธ์ทางด้านการเงินแบบจับต้องได้ หลายคนนะคะ แก้ปัญหาทางด้านการเงินโดยวิธีผิดๆ เช่นกู้เงินมาเพื่อที่จะเอาเงินไปลงทุน หรือบางคนนะคะเป็นหนี้วนซ้ำซาก และคุณก็ยังวนซ้ำๆอยู่แบบนั้น หลายคนนะคะต้องแบกภาระรับผิดชอบคนอื่นมากมาย ทั้งๆที่ตัวเองแทบจะไม่มีเงินด้วยซ้ำอะไรที่เป็นตัวกำหนดให้คุณรู้สึกแบบนี้ คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวนั้นก่อนค่ะ การแก้ปัญหาเงินไม่ได้แก้ที่ตัวเงินค่ะ ให้แก้ที่พฤติกรรมที่คุณรู้สึกกับเงินแสดงออกกับเงินแบบไหน พฤติกรรมที่คุณแสดงออกกับเงิน ก็เหมือนกระจกสะท้อนที่คุณบอกกับตัวเองว่า คุณให้คุณค่ากับตัวเองมากแค่ไหน และคุณค่าที่คุณให้กับตัวเองนะคะคุณจะมีทรัพย์สินและเงินเท่ากับความเชื่อที่คุณมี แต่ถ้าคุณไม่เชื่อและคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ทรัพย์สินหรือเงินนั้นก็จะโดนผลักออกจากชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณมีเงินเข้ามา แต่คุณก็สงสัยเหลือเกินว่าทำไมเงินเหล่านั้นโดนผลักออกจากชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะต้องมีเงินให้ต้องใช้ คุณต้องมีเหตุฉุกเฉินให้ต้องใช้เงินตลอดเวลา ทั้งๆที่คุณจะได้เงินก้อนนั้นมาแล้ว เพราะคุณมีพฤติกรรมแบบรังเกียจเงินค่ะ และพฤติกรรมแบบรังเกียจเงินเนี่ยค่ะ จิตใต้สำนึกที่คุณรู้สึกกับเงินก็จะผลักเงินออกไปจากชีวิตคุณ โดยตัวคุณเองยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำที่อยากจะแก้ปัญหานี้นะคะ คุณต้องแก้ที่จิตใต้สำนึกที่คุณรู้สึกกับเงิน หรือคุณมีพฤติกรรมแบบไม่จดบันทึกทางด้านการเงิน ไม่รู้ยอดเงินเข้าเงินออก ยังไม่รู้ว่าเงินสุทธิที่คงเหลือในบัญชีของคุณนั้นเท่าไหร่ แปลว่าคุณมีพฤติกรรมแบบห่างเหินกับเงิน และพฤติกรรมห่างเหินกับเงินนี้นะคะ คุณอาจจะแก้ปัญหาโดยการให้คนมารับผิดชอบเรื่องเงินมาดูเงินในบัญชี แต่ตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นคนกำหนดและเป็นพื้นฐานชีวิตที่ทำให้เงินของคุณเติบโตได้ ไม่มีใครช่วยคุณได้แล้วค่ะ นอกจากตัวคุณเอง หลายคนนะคะ อยากแก้ปัญหาทางด้านการเงิน แล้วก็ถามครูตูนว่าการสร้างคุณค่าของตัวเองนั้นสร้างได้ยังไง ก็เริ่มจากการสังเกตตัวเองก่อนค่ะ ว่าคุณให้คุณค่ากับตัวเอง ให้คุณค่ากับเงินมากแค่ไหน ให้ดูที่กระแสรายรับเงินเข้าเงินออกเงินไหลมาเทมาไม่มีเข้าออกไม่ขาดสาย แปลว่าคุณให้คุณค่ากับตัวเอง ถ้าวันนี้นะคะ คุณทำบัญชีรายรับรายจ่าย และคุณก็จะรู้ว่าเงินคงเหลือเท่าไหร่ ตัวเลขไม่เคยโกหกค่ะ อย่าลืมไปวางแผนภาษี อย่าลืมไปวางแผนการเงินนะคะ คุณจะได้ลดสภาวะการเครียด คุณตูนจะยกตัวอย่างว่าพฤติกรรมที่คุณไม่ให้คุณค่ากับตัวเองมีอะไรบ้าง มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ออกข่าวมาไม่นานนี้ เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเลยจากการที่สามีเขาให้ และการที่เขาไม่มีความสามารถในการหาเงินด้วยตัวเอง และเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ตัวเองอยากพิสูจน์ว่าตัวเองก็ทำได้ เขาก็เลยเอาเงินนั้นนะคะ ไปลงทุนไปทำธุรกิจโดยที่เขาอะไม่ได้วางแผนไม่ได้รู้เลยว่าโลกภายนอกนั้นมันโหดร้ายแค่ไหน เขาเจอมิจฉาชีพมาหลอกเงิน โดยใช้คีย์ของการสร้างคุณค่าให้ตัวเขาเอง เช่นเขาอยากเป็นนักร้องอยากมีศิลปินให้เงินฉันยืมสิเดี๋ยวฉันจะพาเธอเข้าไปถึงจุดนั้น ถ้าวันนี้นะคะ คุณไม่รู้คุณค่าของตัวเอง คุณไม่สร้างความภูมิใจหรือ self-esteem ที่อยู่ข้างในของคุณ คุณก็จะโดนมิจฉาชีพหลอกเงินไปไม่รู้ตัว ต่อให้คุณฟ้องร้องเอาหลักฐานมามากมาย แต่เงินมันก็หายไปแล้ว กว่าคุณจะสร้างเงินมาได้ มันก็ต้องใช้เวลาและความสามารถกับทักษะนานแค่ไหน หลายๆคนนะคะ อยากจะเป็นคนที่โตขึ้นมา แล้วก็มีคนเลี้ยงดูไม่ต้องทำงานอะไร นั่นแปลว่าคุณให้ value หรือความสำคัญกับคนอื่น ไม่ใช่ตัวคุณ อยากรู้นะคะว่าคุณอะให้คุณค่ากับตัวเองแค่ไหน เอากระดาษมาหนึ่งหนึ่งชุด แล้วก็เขียนคำตอบของตัวเองออกมานะคะ เช่น ตอนนี้นะคะ คุณคิดว่าเงินที่คุณอยากได้เข้าบัญชีนั้นอยู่เป็นยอดเท่าไหร่ และเงินเหล่านั้นคุณเชื่อว่าคุณจะหาได้เท่าไหร่ และสามก็คือตอนนี้เงินของคุณอยู่ลำดับไหนแล้ว การสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ ก็เป็นเหมือนกระจกสะท้อนนะคะ ที่เรามองให้กับตัวเอง บางคนอยากได้เงินเดือนขึ้น บางคนอยากได้รายได้รายรับที่มากกว่านี้ แต่ยังไม่รู้คุณค่าของตัวเอง คุณก็จะทำลายเงินออกไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว และคุณไม่รู้นะคะว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยทำลายเงินของคุณออกไปมากแค่ไหน ระดับความเชื่อที่ตัวเองมีนะคะ ถ้าคุณมีเงินเยอะ คุณก็จะหาเงินได้เยอะ แต่ถ้าคุณมีความเชื่อว่าคุณหาเงินได้เท่านี้ แต่เงินของคุณมากกว่านี้ เงินก็จะโดนผลักออกไปเท่ากับความเชื่อที่คุณมี ลองใช้แบบฝึกหัดนี้นะคะ ทบทวนตัวเองดูนะคะว่าตอนนี้คุณให้คุณค่ากับตัวเองมากแค่ไหน และหลังจากคุณรู้คุณค่าของตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะครูตูนจะพูดถึงเรื่องการหาเงิน วิธีการใช้เงิน วิธีการสร้างเงิน วิธีการต่อยอดเงิน และวิธีขจัดความเครียดจากการที่คุณจะต้องหาเงินเข้าบัญชี หรือขจัดความเครียดที่ปิดกั้นไม่ให้คุณได้เงินเข้าบัญชีต้องทำอย่างไร และอย่าลืมติดตามครูตูนทุกคลิปนะคะครูตูนมีเคล็ดลับดีๆที่จะบอกคุณ